มีหยังเพิ่มอีกบ่ลุง
พยานเดี๋ยวค่อยมาตามสอบเอา
เออ ลมเรา รถแลนออกมานี่บ่หรือเรายางธรรมดาเลยบ่
กำมือไว้
เราบอกว่ายังไงบัดนี้
บ่บอกว่าหยัง
ว่าผู้ใดเฮ็ดก็บ่ว่าบ่
บ่ค่ะ เห็นแต่ว่าผิดกับเมียมาตอนแรกผิดกันนี่แล้วก็ได้เอาไป
ผิดกัน
ผิดกันหัวแรกแล้วค่ะ เข้าห้องไป
นี่
แยกกัน
เวลามันจะบ่แม่น
กันอยู่นี่ละ
อีหลีบอกเฮ้ยไอ้จังได
เอาเวลาอะไรที่แน่นอนเอาเร็ว
เอาสิซอกนะ คนบ่ทันได้
กลัวน่ะ
ค่ะ เลิกแล้วหนังท่านได้มาอยู่พวกเขาขายของที่เก็บร้าน
หนังชั่วโมงมันมืดไว้เด้
เออ
ว่าเพราะว่า
ประมาณ6 โมงหรือเจ็ดละมั้ง
ว่าประมาณ6 โมงเพราะว่าหนูเอาหมู
ตำบลบัวตูมอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดหนองคาย
บัวลำพู อันนี้แล้วมันสิบ่ตรงกันเพราะว่าทางนี้ก็บอก6 โมงแลง เวลาใดกันเนี่ย ที่เขาไปส่ง โอ้เขาไปเรียนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาของเอาไปใส่เบิดก่อน
ของคุณคนนี้มา
คนเมื่อมา
ขนเมื่อเลย
คนมือเกิดเหตุ
อ๋อฟังเลย
เออทางนี้นะเฮ้ย เอาไหม
เมื่อสี่เอ็นลงยังสี่
อ๋อ
ใส่หัว
อืมเออเออเออ
นั่น
ไปอยู่พอดี พวกเขาก็หามขึ้นรถ
หาเป็นรถเท่ากับว่าได้ไปนำ
บ่ได้ไปนำ
เจ้าก็มาเก็บของ
บ่ไปนั่งรถแท็กซี่
เจ้า
ไปที่หลัง
อ๋อนำไปเบิ่ง
บอกทางบ้านว่า เอารถมาแน่มาหับร้านหับของไปแน่หนูก็ว่าจังซี่หนูก็กลับไปอยู่บ้าน
อืมอืม ก็เลยเก็บ
ปิกอัพของ พญสวัย
อ๋อให้เพิ่นมาครับครับเมื่อ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเมื่อหลังเลยพี่
ไป
วันนี้เอาเรียกกัน เดี๋ยวเวลาที่ว่าอะไรอ่ะ
ทางมาตรฐานไว้อย่างนี้ แล้วมัน ให้ญาติพี่น้องก็จะบ่ เกลียด
เรียบร้อยแล้วพี่
ยังงงอยู่ว่ามันถือที่มันบ่ได้ถือใช่มันถือที่ แค่อยู่นี่มัน
เออ เอามือนี้ประเทศงานกันบ่หรือพักเที่ยง
พักเที่ยงค่ะ
เอาตามันหันออกมาเออเราเพิ่งรู้นี่เลย